เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พามาสำรวจธุรกิจห้องเช่าราคาถูก ถูกจริงๆ เนี่ย ลูกค้ารายนี้เข้ามาอยู่วันที่ สาม มีนา หกแปด นี่คือมีแบบบ้านให้ลูกค้าเลือกหลายแบบ ส่วนใหญ่ชอบ ห้องเช่าที่เป็นไม้ ไม่ต้องตกแต่งหรูหรา แต่ว่าต้องมีลานบินกว้างๆ บินขึ้นไปแล้วก็เจอฟ้าใสๆ อยู่ใกล้แหล่งน้ำ จะทำให้ทำมาหากินสะดวก เนี่ย ขนาดเนี้ย บางครอบครัว ก็ชอบ ห่วงยางรถยนต์สไตล์นี้ บางครอบครัว ก็ชอบ บ้านทรงกลม ท่อใยหิน ขนาดนี้ อันนี้เข้ามาวันที่ยี่สิบแปด คึกคักคึกคัก เยอะแยะตะแปะไก่ สารพัดรูปแบบ รังใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ เนี่ย ซุ้มงามๆ ซุ้มต้นไม้ ซุ้มเล็กซุ้มน้อย รอบๆบ้านข้างๆบ้าน นี่ไม่ถึงครึ่งที่มีอยู่ ต้นหม่อนที่เก็บกินทุกวันเนี่ย นี่ ใกล้จะหมดละ อย่างนี้เธอก็เลือกที่จะอยู่ชอบอยู่ ไม่ได้ตั้งใจให้อยู่ก็มาอยู่ ไปไหนกันหมดละบ้านเนี้ย สมาชิกเหลือน้อยละสิ เนี่ยอย่างนี้ก็ยังอยากจะอยู่กันเนี่ย ในวันที่สามมีนาเข้ามาอยู่ ในสิบเอ็ดมีนา ก็เนี่ย แต่บางทีเสียหายก็มี พอโดน พวกผีเสื้อกลางคืนกินไขรังผึ้ง พวกเนี้ย เสียหาย เช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปด แอบดูชันโรง รังแม่มอยู่ที่ต้นเสา เช้าวันนี้อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดองศา มันก็เลยขี้เกียจหากินกัน เอากล่องตู้ไปรษณีย์ ทำเอง ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยมาแขวนล่อมข้างๆรังแม่นี่แหละ ตอนแรกรูกว้างๆเมื่อเข้า เอาไม้มาอัดเอาไว้ ก็ยังไม่เข้าอีกก็เลยเอาขี้ชันโรง อัดไปให้มันเล็กๆรูเล็กๆ ดูสิ ได้ผลไหม อ่าแน่นปึ๊ก เออขยับแล้ว เป็นไงล่ะ มันพยายามซีลตรงที่มีแสงสว่างเข้าจนแน่น รังข้างบน รังข้างล่าง ดูดิ โอ้ ยังไม่เห็นถ้วยน้ำหวาน เห็นแต่ถ้วยตัวอ่อน หลังจากนี้อีกสักเดือนหนึ่ง มาเปรียบเทียบดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นมั่ง ที่แน่ๆคือมันย้ายรังแม่แยกรังมาแล้วล่ะ ที่เหลือจากนี้ก็รอเลี้ยงมันต่อไป